นี่好สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำหาวโหยวเจี้ยหลานนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรกเราจะมาปั่นกระเทียมหั่นขิงกันก่อนนะครับ จากนั้นเราจะมาตัก
คุณต้มคะน้าที่แกะออกนะครับ
เสร็จแล้วนำใบล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำคะน้ามาลวกครับเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำให้เดือดเสร็จแล้วใส่เกลือน้ำมันพืชลงไป จากนั้นนำคะน้าลงไปลวกสองนาทีนะครับ เสร็จแล้วนำคะน้าไปนอกน้ำเย็นสักพักนะครับ จากนั้นเราจะมาปรุงน้ำซุปนะครับ เริ่มจากใส่ซีอิ๊วขาวซอสหอยน้ำตาล น้ำเปล่า แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอให้เดือด เสร็จแล้วใส่ขิงลงไปผัดให้หอม จากนั้นนำคะน้าลงไปผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำคะน้ามาจับใส่จานเตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำราดกันครับเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอให้เดือดจากนั้นใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม เสร็จแล้วใส่ซอสที่ปรุงไว้ลงไปคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่แป้งมันลงไปแล้วคนให้เข้ากันคนให้เริ่มเหนียวก็พอนะครับ จากนั้นนำซอสไปราดผักที่เตรียมไว้ได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเมนูหาวโหยวเจี้ยหลานนะครับ